อุดมการณ์ยาวนานที่มุ่งมา ปรารถนา
กับผมนายนิพันธ์ยอดมณี นักวิชาการโสตทัศนศึกษา ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่เครื่องมือพิเศษทางจักษุวิทยา โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงกรมการแพทย์ครับ ผมได้ รับการคัดเลือกครับเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ศึกษาต่อครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ Yale University ในหลักสูตร Ophthalmic Technician จากนั้นก็ได้นำวิวัฒนาการหรือว่าวิธีการสอนทั้งหมดของทั้งที่ Yale University เนี่ยกลับมาที่บ้านเราแล้วก็เอามาปรับใช้ ผลงานที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ผลงานที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมและทีมครับได้รับรางวัลในเรื่องของภาพถ่ายดีเด่นระดับชาติของกรมการแพทย์ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราได้มีหนังสือครับขึ้นมา ชื่อว่าเป็นหนังสือ การใช้เครื่องมือจักษุที่เป็นมืออาชีพ เป็น สอง เวอร์ชั่นแรกของประเทศไทยที่ทำทั้งไทยและก็อังกฤษ ซึ่งในระยะเวลาต่อๆมาเนี่ยกับผมเองแล้วก็ทีมเนี่ยก็ได้รับรางวัลภาพถ่ายนะครับทางจักษุจากสมาคม Ophthalmic Photographer Society ของอเมริกา ในปีนี้เนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจมาก เราได้นำรวบรวมภาพจอตาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปีที่เราได้สะสมมาครับ แล้วก็ทำมาเป็นหนังสือ Atlas ของจอตา เป็นเล่มแรกของประเทศไทยเช่นกันที่ได้รวบรวมในทุกๆโรคที่เกี่ยวกับจอประสาทตา แล้วก็นำมาให้บุคลากรทางการแพทย์ในด้านจักษุหรือบุคลากรทางด้านแพทย์ด้านอื่นได้ศึกษาแล้วก็นำไปเป็น reference เป็นบรรณานุกรมกัน สำหรับแรงบันดาลใจของผมนะครับ ก็เกิดขึ้นในทุกๆวันในปัจจุบันก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะได้รับรางวัลอะไรมากมายระดับโลกระดับโอลิมปิกอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าการที่ผมและก็ทีมเนี่ยได้เห็นคนไข้โดยเฉพาะคนไข้ของกรมการแพทย์ครับ มีโอกาสที่ได้เข้าถึงการรักษาที่ทันสมัย ซึ่งโรงพยาบาลของกรมการแพทย์ทุกที่มีวิวัฒนาการ มีเทคโนโลยี แล้วก็มีคนที่มีคุณภาพที่จะตรวจรักษาพวกเขา แล้วก็ทำให้พวกเขาหายกลับไป กับผมนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทางกรมการแพทย์นะครับ ทางคณะกรรมการทุกท่านที่ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับผม ผมอยากจะมอบให้กับครูบาอาจารย์ครับที่เขาได้สั่งสอนอบรมผม อาจารย์ปันเนตรทั้งหลวงพ่อพระครูอุบาลีคุณุปมาจารย์ และอาจารย์ทุกท่านครับ แล้วก็ทีมทุกๆคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ แล้วก็สุดท้ายขอกราบขอบพระคุณกรมการแพทย์มากที่เล็งเห็นบุคลากรตัวเล็กๆที่เป็นฟันเฟืองของกรมการแพทย์นะครับ ให้ให้มีกำลังใจต่อไปครับผม
กรมการแพทย์